สีรุ่น มนัส
อ้าวสวัสดีค่ะไม่ทราบมาพักหรือว่ามาทานอาหารกันคะ
นี่ ผมไม่รู้เลยว่ามีร้านน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่ที่นี่ด้วย
ที่เนี่ยบ้านครูเองลูกอุ้ย ขอโทษ มันชินสมัยก่อนนะป้าเป็นครูแต่ตอนนี้เกษียณแล้ว เออทานอะไรกันมาหรือยังนี่ ลองทานขนมจีนน้ำพริกป้าหน่อย ที่เนี่ยอร่อยนะ หรือว่าอยากจะทานอย่างอื่นก็ได้นะลูกเนี่ยในเนี้ยเต็มเลยลองดูแล้วกันแล้วจดให้ป้าด้วย
ทะเลกินอะไรอ่ะ
ได้หมดเลยคุณคุณสั่งเลย
นี่ไหน
ป้า ป้ารู้จักอาจารย์คีด้วยเหรอคะ
อ๋อป้าเคยเจอเขาที่วัด เคยไปดูหมอเขา แม่น ป้าไปทำให้แป๊บหนึ่ง
เจออะไรไหมคุณ
นี่หนังสือรุ่นของอนาม
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย